เออปลาทอด ปลาปิ้ง เนื้อย่าง เคยใส่ไหมลูก เคยใส่ไหมลูก ตักบาตรทำอย่างไรก่อนลูก ตักบาตร ตักบาตรทำยังไงทุกว่าเอาเอาเอา สำหรับ หลวงตาถือบาตรไปอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ และ สมมติว่าหลวงตาไม่เห็น แล้วจะว่าอย่างไร นิมนต์ครับบอกแม่นบ่ลูก นิมนต์ครับ ถอดเกิบใส่บาตรเออ เออ เออถอดเกิบใส่บาตรหลวงพ่อก็ยางมายางมา เออ ถอดเกิบใส่บาตร แม่เพิ่นว่าบ่เว้นเว้นวรรคเนาะถอดเกิบใส่บาตร พอพระมาลูกสาวก็ถอดเกิบใส่บาตรหลวงพ่อแล้ว โหดบ่ลูกโหดบ่ เออที่จริงที่จริง โอ้ขอให้ผมเรียนเก่งๆโอ้ถ้าเรียนเก่งสมองดีนี่ไปได้เองเลยเนาะลูกเนาะ เออบัดนี้เดี๋ยวมาถามกันบัดนี้มามาของการเรียนบัดนี้ เออเรื่องเรื่องตั้งบาตรพาไปไผเนี่ยเคยหลบโรงเรียน ไผเนี่ยเคยหลบโรงเรียนเคยหลบอยู่บ่เจ้าโอ้ย ขั้นหลบโรงเรียนมันมาสิเรียนเก่ง เคยหลบโรงเรียนหรือเปล่าน่ะ ตักบาตรนะลูกนะตักบาตร มาถึงการตักบาตรนี่เราตักบาตรเราจะถอดรองเท้าแล้วเราที่พื้น นะครับสมมติว่าเอาวันนี้สมมติว่าตักบาตรสมมติว่าเวลาตักบาตรเราได้แตงโมมาลูกหนึ่ง เขาเสร็จอย่างไรก่อนตักบาตรลูกลูกหญิง ผ่าออกตักเป็นชิ้นๆใส่ถุงใช่ไหมลูก เออ บอก โอ้ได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 ้ เรามาไออบรมวันนี้ เรามาอบรมวันนี้ เรามาด้วยความตั้งใจ ใครบ้างตั้งใจมาลูกยกมือ เออตั้งใจมือเอาเอามือลงเอามือลง ใครมาใครมาพ่อให้มา ใครมาพ่อให้มายกมือ โอ้มีคนหนึ่งเลยมาพ่อให้มาเออเออ มาพ่อให้มาเออ เวลาจะไปวัดลูกฟังฟังลูกลูกหญิงเขา เวลาไปไปวัดไปหาอาจารย์พระครู หลวงพ่อที่วัด เวลาไปนิมนต์เพิ่นเฮ็ดจังไดลูกไปหาเพิ่นจะเฮ็ดจังได เวลาเวลาเพิ่นย่างผ่านบิณฑบาตจะเฮ็ดจังไดอยู่ จะเฮ็ดจังไดลูก จะไหว้บ่ ไหว้ จะไหว้เพิ่น เพิ่นว่าปากมีธรรมมือมีธรรมะปากมือมีธรรมะเวลาพูดกับพระต้องประนมมือ แม่นบ่ พระยางพานกับยืนประนมมือบ่ลูกหรือคุกเข่าคุกเข่าประนมมือ ประเพณีเดิมนะลูกนะประเพณีเดิมมาแต่โบราณ ชาวพุทธเรานั่งคุกเข่าประนมมือ นะครับ เวลาพระยางไปบ่พระยางนำทางผ่านเข้านะลูก พระผ่านบิณฑบาตผ่านยังกระสัง คุกเข่าประนมมือ แต่ว่านะถ้าจำเป็นยืน ยืนตรงแล้วก็ประนมมือก็ได้ลูก นะครับ วันนี้เรามาอบรม เรามาอบรมปากมีธรรมะมือมีธรรมะเวลาพูดกับพระจะต้อง ประนมมือทุกครั้ง นะครับ ประนมมือ ถ้าสมมติว่าถามตาอ้วนตาอ้วน ตาอ้วนเออที่ถามตาอ้วนก่อนไม่ว่านี่ตาอ้วน จะมีน้องบ่ เนี่ย เวลาพูดกับพระต้องประนม ต้องประนมมือด้วยเออไม่มีครับ มีพี่บอ ไม่มี มีผู้เดียว โอ้ ตาอ้วนมีผู้เดียวพอประนมผู้เดียวเฉพาะผู้ถาม จะมีน้องบ่ น้องไม่มีมีพี่บอ มีพี่เออมีพี่ ลูกหญิงครับลูกหญิง มีพี่บอ มีอยู่อย่าลืมนะลูกแต่เวลาพูดกับพระต้องประนมมือด้วยลูกประนมมือเลยดิ มีพี่ไหม มีค่ะ คุณพ่อทำงานที่ไหน คุณพ่อทำงานที่ไหนครับ คุณพ่ออยู่กรุงเทพ คุณแม่อยู่ไหนครับ หมดเลย แม่อยู่หนองคาย อยู่บ้านอยู่กับยาย โอ้ อยู่อยู่กับยาย โอ้ นานไหมพ่อถึงมาหาครั้งหนึ่ง กี่เดือนพ่อมาหาครั้งหนึ่งลูก กี่เดือนพ่อมาหาครั้งหนึ่งนานไหม นานแม่ล่ะ แม่มามาหาไหม มาแม่มาอยู่ เออ นะลูกนะ ทีนี้มาถึงเดี๋ยวนะลูกนะ ทวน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 อีกครั้งหนึ่งทวนการกราบกราบถูกไหมเอาเตรียม เตรียมเตรียมเตรียมนะครับเตรียมการกราบอ้าวสายเทพบุตรหญิงเทพธิดา เออทวนการกราบ เวลากราบลงไปว่าเอากราบสอง ธัมโมเมนาโถ เอากราบสาม เมนาโถ เออเอาทีนี้ ใคร วันครูวันครู พูดถึงวันครูนะ วันครู ทุกคนมีครู เวลากราบคุณครูนี่กราบอย่างไรลูก กราบคุณครู กราบกี่ครั้งลูกกราบคุณครู สามครั้ง เบมือไหม ไม่เบมือ เออ เวลาจุดธูปแล้วกราบศพนี้กราบกี่ครั้ง ผิด กราบครั้งเดียวไม่เบมือ ศพมันธรรมดานะลูกนะฟังฟังฟังนะแยกเป็นสองนะลูกนะศพศพมันธรรมดา กราบครั้งหนึ่งไม่เบมือ ถ้าศพพระถ้าศพพระสงฆ์ ครูบาคนตายนะ ครูบาคนตายกราบสามครั้ง เออกราบสามครั้ง ธรรมดา นะครับ นะครับ ทีนี้ หลวงตาจะถามนะ หลวงตาจะถามก่อนมาจากบ้านนี่ก่อนมาจากบ้านนี่ เคยไหว้พ่อเคยไหว้แม่บ่ เพื่อน แล้วกราบพระตะกี้นี้เราเราเอาหัวแม่มือไว้ตรงไหนลูก เอาหัวแม่มือไว้ตรงไหน วางคิ้วเอาลองกลับไปดูดิเอามามามาให้ชื่นใจหน่อยเอาเร็วๆชายเทพบุตรหญิงหญิงเทพธิดาลูกเร็วเร็วเอาใหม่เอาใหม่ไม่ไม่ขึ้นขึ้นขึ้นดีๆลูกเร็ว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 เอาคุกเข่าขึ้นลูกขึ้นคุกเข่าขึ้นกลับไปแล้วกลับสวยๆลงดูที่ลูกเอากลับไปเตรียมเตรียม เตรียมเอา กราบหนึ่ง ไม่ถูก ไม่ถูกเลยเอาใหม่ที่เอาอย่างนี้เอา เรากราบอยู่เราใช้แบบไหนอัญชลีไหมลูก อัญชลีวันทาอภิวาทไหมลูก เราใช้ตรงนั้นไหม เออเอาเอาเอาอัญชลี มันไม่ใช่อย่างนั้น มานี่คนหนึ่ง พี่ปหกมาคนหนึ่งนะลูกมา พี่ปหกผู้ชายลูกมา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 เป็นตัวอย่างให้น้องดูมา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 เร็วพี่ปหกมาคนหนึ่งมาลูกมาออกมาเลยออกมาเร็ว เออมามามาพี่พี่ปหกลุกลุกลุกอย่าก้มหน้าลูกเจ้านั่นแหละเจ้าลบหน้าไปเจ้านั่นแหละเจ้าลบหน้าไปอะไรมาเออเจ้านั่นละมามามาเออมา มาลูกมาหนุ่มรูปหล่อออกมาแล้วเออหนุ่มรูปหล่อได้ดิอืม เจ้าน้องกราบให้น้องๆเบิ้ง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 เด้อเบิ้งเด้อเบิ้งเด้อ บ่บ่มันกราบแม่งบ่ หันหันขาเอียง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 เนี่ย กราบอาจารย์เลยเอาเอาว่าจะว่าเบิ้งจะจะจะว่าออกเสียงเด้ออัญชลี วันทา อภิวาทเอาจะออกเสียงผู้เดียวกันเลย ทั้งหมดนี่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนฟังฟังก่อนฟังก่อนทั้งหมดนี่เบิ้งซื่อๆบ่มีเสียง แล้วที่ถามมามันถือบ่ถือเด้อทั้งหมดเป็นกรรมการนะลูกเด้อ เด้อทั้งหมดเป็นกรรมการว่าถือบ่ถือเอาเอาเจ้าเอาว่าดิ เออ เออเอา ห้อยสามเพียงสามเสียวเนี่ยเว้ยสามเทือ เออเอาอีก เอาละพ่อ ถือว่า <laughs> โอ้ยถือว่าจะ ถือว่าจะถือกี่สมอง ตัวน้อยว่าผู้ถือแม่นบ่ออกมาออกมา ออกมาแล้วก็จะเฉลยตัวน้อยนี่ละมา เออตัวน้อยมา เอา เอาเอาเอาเจ้าเจ้าหันมาทางนี้ให้ให้มูเบิ้งหันมานี่หันมานี่หันมานี่เอาเอาเอาตาเบิ้งเจ้า อัญชลีมันว่าถือ มันจะต้องมีอัญชลีวันทาอภิวาทเอา ว่าที่เราออกเสียงที่เราเจ้า
มันมีสามจังหวะลูก
เออ
จังหวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวลูก เดี๋ยว
เออ มันมีสามจังหวะ ไหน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 ลองทำดูสิลูกลองทำอ่ะพนมมือขึ้นพนมมือขึ้น อย่างนี้เขาเรียกว่า อย่างนี้เขาเรียกว่า อัญชลีอัญชลีก่อนลูกหนึ่งหนึ่งนะครับ
เอาดูดูดูนะทุกคนนะน้องหนึ่งนะเขา
เออ
วาง เอามือลงมาวางอก
เออเออเออ
เออเออเออนี่บอแมน
เอออ๋อ หลวงตาไม่สามารถจะจับมือได้ต้องใช้ธูปแทน
เออเออ
เออ
ไม่ใช่อย่างนั้นลูก
เออ
ให้อยู่ตรงนี้
ให้อยู่ระหว่างอกครับระหว่างอกค่ะ
เนี่ยชิดเข้าไป
อ่าชิดชิดแนบตัวแนบตัวลูกแนบตัว
เอาลงมาอีกลงมาอีก
อ่าแนบตัวแนบตัว
เงยหน้าขึ้น
เออ
อัญชลี
ไงนะขึ้นนิดนึงอัญชล
อัญชลี
ี
เจ้าเฝ้าก้มหัวลงพระท่านโกงพระท่านโกงอัญชลีเจ้าเฝ้าก้มพระท่านโกงอัญชลีไหนมันอยู่นี่อัญชลี วันทาเอาเลยเร็วอัญชลีเจ้าเฝ้าก้ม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 อัญชลีอยู่ยังสี่
ยกมือขึ้นมาสิลูกยกมือขึ้นมา
เออ วันทา
ยกยกขึ้นมาด้วยนี่ดูพระอาจารย์ครับดูพระอาจารย์นะ
เออวันทายกมือขึ้นยกยก
ยกยกมือขึ้นมาเออ
ยกมือขึ้นมา ยกมือขึ้นมาตรงนี้
นี่นี่
เออน้องหัวลงมานิดนึงวันทาอภิวาทลงมา
นี่เว อา เวลาไหว้ไม่ไม่ใช่มือขัดกันนะลูกเดี๋ยวจะเอาใหม่เอาใหม่
ลงมา เออ หัวเบี้ยมือนี่ห่างเดี๋ยวก็เบี้ยมือออกหัวเบี้ยมือนี่ห่างอยู่ระหว่างคิ้วเบี้ยมือออกเลยเบี้ยมือลงกับพื้น เบี้ยมือลงกับพื้นหัวเบี้ยมือห่างระหว่างคิ้วทั้งสองข้างเอาห่างเรียงกัน เออเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ลูกเอาใหม่เอาใหม่อัญชลี โม มือจะสั่นก็เอา นิ้วมือจะต้องแนบชิดลูกตรงๆไม่กดลงตัวนี้ตอนนี้ไม่กดลง
ทุกคนทำตามด้วยนะทุกทำตาม
แนบเข้ามาเออ เดี๋ยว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 มาดู
อืม
ดูก่อนนะดูดูทับขึ้นที่เราลุกขึ้นขึ้นลุกขึ้นเอาอัญชลี เอออัญชลีเออนั่นแหละโอเคโอเค เอาเอาวันทายกมือขึ้นมาทีนึงวันทา
เออลอดคิ้วลูกเออ
น้องพอน้องลงนิดนึง
น้องน้องหัวลงนิดนึงน้องหัวลงนิด
น้องหัวลงนิดนึงน้อง
เอ
เนี่ยหัวแม่มือไม่ต้องเอาออกไปเนี่ยชิด
อ เนี่ยเนี่ยชิดกับมือลูก
แนบชิดตรงนี้ลงตาดู
เอออย่างงี้ดิเออสวยแล้วสวยแล้ว
เออนั่นแหละนั่นแหละเอาเอาน้องหัวลงนิดนึงเออนี่วันทา
เออ
อภิวาท เออโอเคโอเค เอาเขาเจ้ยมาเจ้าว่าดีมาพวกเขาขึ้นเจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะว่าออกไปว่าไปเอาเอาเจ้าว่าดีพวกเขาขึ้น เบื้องพี่เด้อว่าดีเด้อเอา อัญชลี อัญชลีเออ
อ๋อได้ได้ได้ขึ้นได้เนาะเออขึ้นได้ขึ้นได้ครับ
วอ เออไปเต้นสองมาสั่งมาหลงมาตัวหน่อยสิไป
ขึ้นขึ้นได้ ขึ้นได้ขึ้นได้
ไปเกิดเกิดเกิด
เอ๊ะ
มาเต้นมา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 เต้นมาเต้นมามา
เออเดี๋ยวนะที่จริงเรามีกล้อง
ตั้งขึ้นตั้งขึ้นหญิงหญิงไม่ต้องตั้งหญิงนั่งทับซ้อน
เอออย่างนั้นแหละสวย
หญิงนั่งทับซ้อนโลกเออเออ
เอออย่างนั้นแหละลูก
เอาทีนี้อัญชลี เอาว่าพวกเลยอัญชลี วันทา อภิวาท เธอเจอจะพูด
อภิวาท
เอา ตั้งวัดกับกราบผู้เดียวเบิ่งลูกตั้งวัดตั้งวัดผู้เดียวเด้อ พื้นเบิ่งอย่างเดียวบ่หัวเราะให้เบิ่งว่ามันถือบ่ถือ เออได้ได้เอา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 ก็ให้ตั้งวัดผู้เดียวก่อนเอาตั้งวัดอนุอัญชลี วันทา อภิวาท เอออัญชลี วันทา อภิวาท เอออัญชลี วันทา อภิวาทเออ เจ้าก็เห็นถึงว่าจะว่าแต่การจุฝั่งนี้ ทั้งสองหันหน้า กราบสามโลกกราบสามโลก
กราบ กราบกราบพระพร้อมกันลูก
กราบสาม กราบสาม คนที่อยู่ฝั่งนั้นจุดเทียนชนวนลูก คนที่ฝั่งนั้นจุดเทียนชนวน
อ่ะดูดูนะครับดูนะครับเดี๋ยวจะให้ทำทุกคนเลยลูก
ทุกคนเตรียมลูกประนมมือ ประนมมือประหนึ่งว่าเราเราจุดเองเอาเตรียมลูกเร็วสาเทพบุตรหญิงเทพธิดาเอาเอาให้
ให้ประธาน
เอาให้ฝั่งนี้ฝั่งนี้จุด จุดเล่มนั้นก่อนลูก ถึงไหมลูก
จุดเทียนเล่มซ้ายมือก่อนลูกซ้ายมือ
ถ้าไม่ถึงยืนขึ้นก็ได้ลูก
ยืนขึ้นนะคะยืนขึ้นนะลูก
เออพวกเขาถึงไหมลูกเออเอา
เออ
จุดจุดเล่มฝั่งนั้นก่อนครับผม
เออ เออยืนเข่าก็ได้ลูกเออ
เออยืนขึ้นเขาก็ได้ ธูปไม่มีน้ำมันถอดมาลูก ถอดธูปออกมาจุดก่อนลูก
โน่นนทูบอยู่ในกระถาง
ธูปธูปข้างบนข้างบน
ในกระถางทูบอยู่
เออ เออนั่นแหละลูกเออถอดมาลูกจุดจุดให้ลูกจุดเอง
ตั้ง ตั้ง
ตั้งขึ้น
ตั้งทูบขึ้นลูกตั้งทูบขึ้น
ตั้งธูปลงลูก
เออ หันหัวมันลงอ่ะลูกหันหัวลงใส่ไฟเออนั่นแหละ
เออนั่นแหละลูกเออ
เอาพนมมือลูกสาวพนมมือค่ะ
ลูกอยู่ในการสงบห้ามคุยกันลูกดูอย่างเดียวลูกตั้งใจประนมมือนะลูกประนมมือ ส่งให้ฝั่งนั้นดับเอาดับดับลูก
อย่าเป่า
เอามือปัดเอาลูกเออปัดเอาไว้ตรงนั้นเอากราบพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งกราบสาม
เออ
กราบสาม
อ่ะกลับกลับที่เลยทีนี้
ประเทศที่
อ่าทุกคนอยู่ทางนี้กราบสามครั้ง